อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
ฟูจิครับ เคยได้ยินไหมครับว่า ผมไม่เคยสูบบุหรี่เลย แต่ทำไมผมเป็นมะเร็ง แต่ในทางกลับกันไอ้คนนั้นมันสูบบุหรี่แต่ไม่เป็นมะเร็งเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาหากุญแจไขปริศนากันว่าคนแบบไหนเป็นคนแบบไหนไม่เป็น เกิดอะไรขึ้นกับคนที่เป็นกับไม่เป็นไปดูให้รู้กัน วันนี้คุณหมอที่มาให้ความรู้เราคือคุณหมอนางุโมะโยชิโนริซึ่งท่านอายุ 70 แต่ดูวัย 50 เป็นคุณหมอที่โด่งดัง เขียนหนังสือที่ถูกแปลไปทั่วโลก และเป็นหนังสือที่แปลที่ประเทศไทยด้วย และคนที่ให้ความรู้หลายคนคือเป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่ออัลเฟรดจอร์จคนุสันนี่คือภาพของโครโมโซมเพื่อนๆเคยเรียนเรื่องโครโมโซมตอนมปลายใครจำได้บ้างครับโครโมโซมนี้จะได้รับมาจากคุณพ่อกับคุณแม่ ถ้าได้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้รับโครโมโซมจากคุณพ่อหรือคุณแม่ที่เป็นมะเร็ง คุณยังไม่เป็นมะเร็งครับต่อจากนี้ไปผมจะพูดคำว่ามะเร็งเป็นเอ็มเร็งแทนนะครับเพราะ AI ไม่ชอบครับคำถามคนที่เป็นเอ็มเร็งในตอนเด็กๆกับคนที่เป็นเอ็มเร็งในตอนผู้ใหญ่ต่างกันตรงไหนคำตอบคือคนที่เป็นในช่วงก่อน 30 จะมีโอกาสได้รับยีนหรือกรรมพันธุ์จากคุณพ่อหรือฝั่งคุณแม่ และในตอนนั้นคุณกินเหล้าสูบบุหรี่กินอาหารแปรรูปอยู่เยอะๆจะมีโอกาสทำให้อีกฝั่งหนึ่งเป็นแผล ก็จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเป็นแผลทั้งคู่จึงทำให้เกิดเป็นเอ็มเร็งศาสตราจารย์จอร์จก็แปลกใจว่าตอนเด็กคนที่เป็นมะเร็งกับคนที่เป็นผู้ใหญ่และเป็นมะเร็งมันต่างกันยังไง ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันน่าจะเป็นแบบนี้ และนี่ก็คือตารางยีนที่กลายพันธุ์ที่จะเป็นมะเร็งเปลี่ยนเป็นภาษาไทยปังยกตัวอย่างเช่นมี BRCA1 BRCA2 HER2 เป็นต้นสำหรับคนที่เป็นเอ็มเร็งในตอนวัยรุ่นหรือตอนเด็กๆแล้วเวลาเป็น2ฝั่งโดยเฉพาะเป็นอวัยวะที่มี2ฝั่งเช่นปอดเช่นไตเช่นเต้านมแบบนี้จะมีอวัยวะอยู่2ฝั่งถ้าเป็นฝั่งหนึ่งแล้วมาเป็นอีกฝั่งหนึ่งนั่นหมายถึงจะมาจากกรรมพันธุ์และธรรมดาแล้วจะเป็นได้ยากมันมีองค์ประกอบอยู่หลายอย่างในการทำให้เป็นเอ็มเร็งมันจึงต้องใช้เวลาแต่ถ้าเป็นในช่วงวัยรุ่นหรือตอนเด็กๆหรือก่อน30นั่นหมายถึงมาจากกรรมพันธุ์มาจากกรรมพันธุ์แต่ไม่ได้เป็นทันทีฟังให้ดีครับอย่าเพิ่งตกใจคุณมีโครโมโซมอยู่2ฝั่งที่ผมบอกไปนะครับฝั่งแม่กับฝั่งพ่อฝั่งหนึ่งที่เป็นกับอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่เป็นคุณยังไม่เป็นเอ็มเร็งถ้าคุณระวังตัวให้ดีคำถามองค์ประกอบอะไรที่ทำให้เป็นเอ็มเร็งคำตอบคือคุณอย่าทำร้ายตัวเองคุณอย่าทำร้ายตัวเองโดยการสูบบุหรี่ไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบกินเหล้ากินอาหารแปรรูปนอนน้อยเครียดพวกนี้จะทำให้คุณมีโอกาสเป็นเอ็มเร็งง่ายขึ้นไงฮะถึงบอกไงว่าผมไม่ได้สูบบุหรี่แต่คุณเครียดคุณไม่ได้สูบบุหรี่แต่คุณสูดอากาศ PM 2.5 หรือคุณกินอาหารแปรรูปไส้กรอกหมูแฮมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคุณเคยเรียนรู้เรื่องอาหารแปรรูปหรือเปล่ามันคืออะไรบ้างกลับมาพูดถึงกรณีที่2คนที่เป็นเอ็มเร็งแบบไม่ได้เป็นกรรมพันธุ์เป็นแบบนี้ครับนี่คือภาพของโครโมโซม2ฝั่งฝั่งคุณพ่อคุณแม่เห็นไหมครับว่าไม่มีกากบาทนั่นก็คือไม่มีรอยแผลแต่ถ้าคุณใช้ชีวิตไม่ดีทำให้โครโมโซมฝั่งหนึ่งเป็นแผลปึ้งแต่ฝั่งเดียวยังไม่เป็นมะเร็งแล้วคุณก็ใช้ชีวิตแบบปล่อยปละละเลยอีกจึงทำให้เกิดรอยแผลรอยตำหนิอีกฝั่งหนึ่งปึ้งกลายเป็น2ฝั่งแล้วคราวนี้แหละจะมีโอกาสทำให้คุณเป็นเอ็มเร็งเอ็มเร็งเหตุผลอะไรที่ทำให้คนเป็นเอ็มเร็งอันที่หนึ่งคือความชราแต่คุณรู้ไหมครับว่าบางคนอายุมากแต่ไม่ได้ถือว่าชราแต่บางคนอายุน้อยก็มีสารความชราเยอะความชราบางทีอาจจะไม่ขึ้นอยู่กับอายุเพราะคุณทำร้ายตัวเองมากจึงทำให้เกิดสารความชราอยู่ในร่างกายเยอะมากกว่าอายุจริงและความชรานี้ทำให้กระตุ้นเซลล์มะเร็งและอันที่2เมื่อมีความชราหรือเซลล์ชราอยู่ในร่างกายเยอะจะมีภูมิตกต่อสู้เอ็มเร็งไม่ได้และเมื่อมีเซลล์ชราเพิ่มขึ้นจะมีกระบวนการอยู่3อันอันที่1ก็คือเกิดการ apoptosis Apoptosis คือร่างกายสั่งการให้เซลล์หยุดชีวิตตัวเองหยุดชีวิตตัวเองเรียกว่า apoptosis เนื่องจากถ้าเซลล์มีการผลัดไปเรื่อยๆผลัดไปเรื่อยๆแล้วไม่มีการหยุดชีวิตตัวเองก็จะเปลี่ยนเป็นเอ็มเล็งกระบวนการที่ 1 ก็คือการหยุดชีวิตตัวเองอันนี้หยุดชีวิตตัวเองไม่ค่อยมีปัญหากระบวนการที่ 2 นั่นก็คือการเพิ่มเซลล์ไปเรื่อยๆเพิ่มเซลล์ไปเรื่อยๆเพิ่มแต่ไม่มีวันหยุดแต่เซลล์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเซลล์ที่มีรูปร่างแปลกๆกลายพันธุ์นี่แหละคือกระบวนการทำให้เกิดเอ็มเล็งเพราะฉะนั้นอย่าทำให้ร่างกายเราเกิดความชราข้อที่ 3 เมื่อเซลล์ชราเกิดขึ้นมันจะไม่ยอมตายและมันจะค้างอยู่ในร่างกายเมื่อค้างจะทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบเมื่อร่างกายเกิดการอักเสบอยู่บ่อยๆก็ทำให้เกิดการเป็นเอ็มเล็งเพราะสารกระตุ้นการอักเสบบ่อยๆนั่นก็คือเอ็มเล็งรู้จักคำว่าไซโตไคน์ไหมครับมันมีบางตัวที่ทำให้เอ็มเล็งเพิ่มขึ้นและบางตัวทำให้ภูมิในการต่อสู้เอ็มเล็งลดลงและบางตัวเป็นตัวที่ทำให้เพิ่มเส้นเลือดในที่นี้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงเอ็มเล็งมันเพิ่มขึ้นครับมันเพิ่มขึ้นครับดังนั้นอย่าทำให้เราแก่อย่าทำให้เราภูมิตกอย่ากินอาหารที่ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายครับสารกระตุ้นต่างๆเช่นบุหรี่รู้ไหมว่าในบุหรี่จะมีสารที่ชื่อว่าโคโลเนียมมันคือหนึ่งในกัมมันตรังสีเลยนะฮะเคยรู้มาก่อนไหมครับมันไม่ใช่แค่ทาหรือนิโคตินนะครับในบุหรี่จะมีสารที่ชื่อว่าไนโตรซามีนด้วยตัวนี้ก็คือตัวกระตุ้นเอ็มเล็งทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายถ้าเลิกได้เลิกซะอย่าลืมบอกคนรักของคุณหรือเอาวิดีโอของผมให้เขาดูครับเพราะหลายคนพอเป็นแล้วบอกว่ารู้งี้ไม่สูบดีกว่ารู้งี้ไม่กินเหล้าดีกว่ารู้งี้ไม่กินอาหารแปรรูปดีกว่าล้วนทั้งหมดนะฮะเราใช้เงินซื้อพิษกินเข้าร่างกายสมัยก่อน เท่ เท่ใช่ไหมไอความเท่มันไม่ดีต่อสุขภาพเรานะครับมันไม่ดีต่อชีวิตเราเลยนะครับสมัยก่อนผมเคยแต่สมัยนี้ผมรู้ครับไม่ต้องอย่างนี้ไม่ต้องอย่างนี้เราก็เท่ได้ครับถามว่าเหล้าไม่ดีตรงไหนในเหล้าในแอลกอฮอล์มันก็คือแอลกอฮอล์แต่ว่าเมื่อเข้าไปร่างกายเรามันจะเปลี่ยนเป็นสารที่ชื่อว่าอัลเซทัลดีไฮด์อัลเซทัลดีไฮด์มันเป็นสารพิษซึ่งคนเอเชียจะไม่มีเอนไซม์ในการย่อยคนยุโรปจะมีเอนไซม์ในการย่อยเยอะกว่าจึงทำให้เขากินเท่าไหร่กินเท่าไหร่ไม่เป็นเพราะฉะนั้นร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่าไปบอกว่าไอคนนั้นสูบบุหรี่แทบตายไม่เห็นเป็นไรเลยฉันไม่สูบฉันไม่กินเหล้าทำไมฉันเป็นก็มันมีองค์ประกอบต่างกันแบบนี้ไงครับจะให้พูดลึกกว่านี้ก็ได้แอลกอฮอล์มันจะยับยั้งวิตามิน B ไม่ให้เข้าร่างกายวิตามิน B จะเรียกอย่างว่า folic acid เมื่อเรากินแอลกอฮอล์มันจะยับยั้งไม่ให้ดูดซึมเข้าไปจึงทำให้เสี่ยงกลายเป็นเอ็มเล็งได้ครับลึกซึ้งนะและตัวกระตุ้นเอ็มเล็งอีกอันหนึ่งก็คือ ความอ้วนและการไม่ออกกำลังกายความอ้วนและการไม่ออกกำลังกายคำถามมันเกี่ยวข้องยังไงไอ้ความอ้วนนี่แหละมันจะผลิตอินซูลินขึ้นมาเยอะๆเพราะคุณกินอยู่ตลอดเวลาเมื่อผลิตอินซูลินจะทำให้เป็นการกระตุ้นการผลิตเซลล์เอ็มเล็งให้เพิ่มขึ้นดูสถิติก็ได้ครับปัจจุบันนี้มีคนเป็นเอ็มเล็งเต้านมกันเยอะขนาดไหนมีคนเป็นเอ็มเล็งลำไส้เยอะขนาดไหนแล้วคนพวกนั้นเป็นคนอ้วนหรือเปล่าคุณลองไปดูความอ้วนมันเป็นการกระตุ้นไซโตไคน์ให้เกิดการอักเสบอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ไม่เชื่อคุณลองเอาคำว่า IGF-1 ไป search ทางอินเทอร์เน็ตดูครับมันคือตัวที่จะกระตุ้นให้เซลล์เอ็มเล็งเพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้นครับผลวิจัยออกมาทั่วโลกคุณสามารถ search ดูทางอินเทอร์เน็ตได้ยังไม่พอฮอร์โมนปรับสมดุลไม่ดีทำให้เกิดการสร้างฮอร์โมนที่ชื่อว่าสเตียรอยด์เกิดขึ้นทำให้ภูมิตกไม่พอเกิดความเครียดเกิดความเครียดคุณก็กินมากขึ้นอีกก็ทำให้กระตุ้นมากขึ้นอีกก่อนอื่นหนึ่งในนั้นผมแนะนำนะครับให้ลดน้ำหนักให้ลดน้ำหนักกินอาหารที่มีแคลอรี่ที่ต่ำหน่อยคุณลองไป search ดูครับอาหารที่มีแคลอรี่ที่ต่ำเพราะอาหารที่มีแคลอรี่สูงมักจะกินแล้วไม่ค่อยอิ่มด้วยในปัจจุบันนี้เมื่อมีความเครียดทำอะไรครับเราก็จะไปพึ่งสิ่งที่คลายเครียดเช่นสูบบุหรี่ดื่มเหล้ากินของหวานกินเค้กกินอาหารแคลอรี่สูงยิ่งทำให้เกิดวงจรเอ็มเล็งครับไม่พอกินขนมขบเคี้ยวอาหารแปรรูปของไหม้ของทอดพวกนี้กระตุ้นนั้นถึงบอกไงว่าปัจจุบันนี้ 2 คนเป็นเอ็มเล็ง1คนอาจจะเป็นผมหรืออาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องเราเยอะขนาดนี้ครับดังนั้นมาดูตารางนี้กันตารางขั้นตอนของการเป็นเอ็มเล็งไปเป็นไทยปั้งอันที่1ชรากินเหล้าสูบบุหรี่อ้วนออกกำลังกายน้อยเครียดจากการที่ใช้ชีวิตการเป็นอยู่ที่มีปัญหามา step ที่ 2 จะเกิดอนุมูลอิสระธรรมดาแล้วเราจะมีเอนไซม์ในการช่วยปราบอนุมูลอิสระหรือเรียกอย่างว่า SOD แต่ถ้าปราบได้ไม่ดีมันก็จะไปบรรทัดที่ 3 ที่เรียกว่า hydroxy radical มันคือสารพิษร้ายแรงและตัวปราบ hydroxy radical คืออะไรคำตอบคือมันคือกรดยูริกที่เพื่อนๆบอกว่ามีกรดยูริกสูงแล้วบางคนที่เป็นเกาต์ใช้ยาลดกรดยูริกแทนที่จะใช้กรดยูริกในการปราบ hydroxy radical ที่เป็นพิษร้ายคุณไม่มีตัวปราบ hydroxy radical และถ้ามันอยู่รอดได้รอดมาถึงบรรทัดที่ 4 นั่นก็คือ DNA ของคุณจะเป็นบาดแผลและเราก็จะมีเอนไซม์ในการช่วยซ่อมแซม DNA ของเราโอ้กว่าจะมาถึงตรงนี้มันมีขั้นตอนที่ร่างกายเราช่วยซ่อมแซมได้มากมายเราต้องขอบคุณร่างกายของเรามันมีตัวต่อสู้หลายขั้นตอนมากเคยรู้เรื่องนี้มาก่อนไหมครับและถ้ามันอยู่รอดได้ไปบรรทัดที่ 5 เกิดการกลายพันธุ์เป็นเอ็มเล็งขึ้นมาจริงๆเราก็จะมีเซลล์ในการปราบทำให้เอ็มเล็งมันตุยแล้วหายไปจากร่างกายเราเรียกว่า apoptosis ที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือการทำให้เซลล์มันทำร้ายตัวมันเองทำร้ายตัวมันเองและถ้ามันอยู่รอดได้มาถึงบรรทัดสุดท้ายก็คือการเป็นเอ็มเล็งอย่างแท้จริงแต่กว่าจะมาถึงตรงนี้มันมีหลายขั้นตอนมากๆมากๆมากๆในการที่จะรอดมาเป็นเอ็มเล็งน่าขอบคุณร่างกายเราใช่ไหมครับแต่เรากินอาหารแปรรูปไม่รักษาร่างกายเสียเงินซื้อพิษเข้าร่างกายอีกจนร่างกายเราทนไม่ไหวกลายเป็นเอ็มเล็งอย่างแท้จริงคำถามมีวิธีการปราบหรือลดการเสี่ยงการเป็นเอ็มเล็งหรือเปล่าเพราะตอนนี้เราใช้ชีวิตแบบทิ้งขว้างไม่ดูแลร่างกายนอนดึกกินอาหารแปรรูปสูด PM 2.5 แล้วคุณฟูจิดูแลร่างกายยังไงผมจะบอกให้ผมก็เคยใช้ชีวิตแบบไม่ดูแลมาก่อนจนผมเห็นคุณพ่อคุณแม่ของผมป่วยไม่สบายผมก็เลยตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่ก็เลยมาเปลี่ยนชีวิตตัวเองคำถามก็คือแล้วผมทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันปังเวลาเรามาใส่เข้าไปในขวดแบบนี้แล้วผสมกับน้ำแบบนี้มันจะระเหยออกหมดมันจะเป็นขวดหรือแก้วมันจะระเหยครับดังนั้นจึงเป็นเหตุผลของการที่ขายในร้านสะดวกซื้อไม่ได้ครับไม่ได้ครับนั่นคือของปลอมของปลอม ใส่6หยดนะครับลองดูว่าเป็นยังไงนะครับปิดฝาเขย่าดูเป็นยังไงฮะ1 2 3เขย่าดูครับ เห็นไหมเปลี่ยนเป็นสีขาวนะฮะนี่คือน้ำไฮโดรเจนของจริงนะฮะ เห็นแล้วอยากดูต่อใช่ไหมครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนี่คือน้ำเปล่านะครับและนี่ก็คือเมตาดีนเดี๋ยวผมจะเอาเมตาดีนใส่เข้าไปในน้ำเปล่าเปิดฝาเมตาดีนตึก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 ใส่ให้ดูเลยนะครับ1หยด2หยด3หยด4หยด5หยด6หยด7หยด อันนี้เป็นสีเปลี่ยนนะครับผมวางไว้ก่อนนะครับนี่คือไฮโดรเจนนี่คือสิ่งที่ผมกินอยู่นะครับสะบัดสะบัดสะบัดแล้วก็ฉีกออกไปแบบนี้สีเปลี่ยนอยู่นะครับผมใส่ให้ดูนะครับ1 2 3ตืดเข้าไปตืดเข้าไปเขย่านะครับตึ๊ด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 ขาวเลยครับขาวเลยครับ เป็นสีใสเลยครับนี่ก็คือน้ำไฮโดรเจนนะครับเมตาดีนถือว่าเป็นกรดนะครับเป็นสารพิษแล้วมันก็ตกอยู่ในร่างกายเราที่เรียกว่า hydroxy radical มีหน่วยเป็น OH ไฮโดรเจนมีหน่วยเป็น H ซึ่งเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดในธาตุเวลาเรามาใส่เข้าไปในนี้ OH ที่เป็นสารพิษบวกกับ H ก็กลายเป็น H2O กลายเป็นน้ำออกมาเป็นฉี่อันนี้กินไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนกินไม่ได้ครับผมปิดฝาวางไว้ตรงนี้ส่วนขวดนี้ก็เป็นขวดน้ำธรรมดานะครับซองแบบนี้ มาจากที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซองแบบนี้หยิบมานี่ก็คือไฮโดรเจนธรรมชาตินะครับปึ๊บใส่เข้าไป ปิดฝาเขย่า นี่คือน้ำไฮโดรเจนนะครับ กินให้ดูครับ นี่คือน้ำไฮโดรเจน ซึ่งไฮโดรเจนผสมกับ hydroxy radical ซึ่งอยู่ในตารางที่ 3 ซึ่งธรรมดาร่างกายเราบางทีอาจจะไม่มีเอนไซม์ในการช่วยเอาออก เราใช้ไฮโดรเจนในการล้างพิษเปลี่ยนเป็นฉี่ก็คือ H บวก OH กลายเป็น H2O เปลี่ยนเป็นน้ำ เราสามารถกินได้ แต่ถ้าเราใส่เข้าไปแล้วมันจะระเหยออกจากขวด เราต้องรีบกิน เป็นน้ำธรรมชาติครับ ซึ่งธรรมดาแล้วมันอยู่ในลำธารหมู่บ้านอายุยืนในประเทศต่างๆ รวมถึงประเทศญี่ปุ่นด้วย และไฮโดรเจนนี้เพื่อนๆอย่าตกใจ มันอยู่ในลำไส้ของเรา แต่คนปัจจุบันนี้จะมีไฮโดรเจนในลำไส้เราน้อย เพราะว่าเรากินอาหารแปรรูป กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ กินอาหารมัน กินอาหารทอด จึงทำให้เราผลิตไฮโดรเจนไม่ได้ แถมกินผักน้อยด้วย วันหนึ่งก็กินผักประมาณ 250 กรัม ดังนั้นเรากินไม่พอ จึงสร้างไฮโดรเจนออกมาจากร่างกายเราไม่ได้ จึงใช้สารในการล้าง hydroxy radical ที่อยู่ตารางที่ 3 ได้น้อยหรือแทบไม่ได้ จึงทำให้เราเป็นขั้นตอนของการเสี่ยงเป็นเอมเร็ง บางทีเพื่อนๆปัจจุบันนี้อาจจะเป็นเอมเร็งอยู่แล้วก็ได้ แต่ถ้าเรามีตัวนี้ก็จะทำให้เราป้องกันหรือทำให้เราต่อสู้กับเอมเร็งได้ดีกว่าที่ไม่ได้กิน อันนี้หาซื้อที่ไหนธรรมดาแล้วไม่มีขายในประเทศไทย มันมาจากนักวิทยาศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นและประเทศอเมริการ่วมกันผลิต ถ้าใครสนใจต้องเป็นเพื่อนกับผมเท่านั้นนะครับ วิธีการก็คือมีอยู่ 3 อย่าง 1 ข้างล่างจะมีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์เข้าไป 2 กดเพิ่มเพื่อน 3 กดแชท เมื่อกดแชทแล้วจะมีข้อความให้เพื่อนเติมเข้าไปในข้อความว่า ขอข้อมูลเกี่ยวกับน้ำไฮโดรเจนญี่ปุ่น แล้วผมจะส่งข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดให้กับเพื่อนๆสำหรับคนที่ add มาเป็นเพื่อนเท่านั้นสำหรับคนที่เขียนข้อความข้างล่างผมจะไม่ให้นะครับสำหรับคนที่ add มาเป็นเพื่อนเท่านั้น อีกเหตุผลนึงก็คือตอนนี้มีคนติดตามผมประมาณ 3 ล้านคนในเพจต่างๆรวมกัน เวลาผมโพสต์ทีไร AI จะแจ้งเตือนได้ประมาณแค่ 1%เท่านั้น ผมเลยต้องใช้วิธีแบบนี้ โดยการเพื่อนๆมาเป็นเพื่อนของผม และถ้าใครไม่รู้วิธีการเพิ่มเพื่อนง่ายนิดเดียว ย้ำเอาวิดีโอของผมไปให้เพื่อนของคุณดู แล้วเพื่อนของคุณหรือคนรักของคุณจะสอนวิธีการเพิ่มเพื่อนง่ายนิดเดียวไม่ยากอะไร ถ้าเป็นเพื่อนแล้วจะเป็นเพื่อนตลอดไปครับสำหรับคนที่ add มาเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับ